ทุกคนครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่า บ้านขยะของผมเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยอย่างแน่ชัดเลยคุณผู้ชม ยังอยู่ครับทุกคนยังไม่ตาย ซึ่งวันนี้ครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงโมเมนต์ความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ละกันครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นครั้งแรกของใครอีกหลาย ๆ คนเลยนะ ที่ได้รับประสบการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ขอแสดงความเสียใจของคนที่ได้รับผลกระทบนะจากภัยพิบัติในครั้งนี้ก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนอื่นๆนะครับที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจก่อนเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้คือมันเป็นการแสดงความแบบรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมของผมแล้วก็บูมแล้วกันนะครับ จากคนที่แบบอยู่ในบ้านที่มันไม่สมประกอบหลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าบ้านผมเนี่ยมันมันเอียงมากครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าบ้านนี้มันก็ยังอยู่รอดมาได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากฟังกันแล้วว่าเฮ้ยโมเมนต์ของพวกพี่ๆพี่เจมส์พี่บูมเนี่ยอืมตอนที่แบบอยู่บ้านเอียงแล้วก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว มันจะรู้สึกประมาณไหนกันวะนะครับน่าหลายๆคนก็อยากจะฟังวันนี้ก็มาอัดคลิปกับบูมนะครับคุณผู้ชมก็นั่งฟังกันแบบประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกันก็เป็นการบอกเรื่องเล่าประสบการณ์โมเมนต์ในวันนั้นนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างพวกพี่รู้สึกยังไงนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนฟังคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างได้นะคอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้บ้านเป็นยังไงกันบ้างได้รับผลกระทบเป็นยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างได้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ชอบนะครับอยากเห็นพี่บูมออกมาคลิปบ่อยๆแบบคลิปอย่างนี้นะครับกับช่วงกูไม่มีคลิปจะลงแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับให้บ่าวบูมด้วยนะครับหรือว่าใครไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ก็สามารถเมนต์แบบพี่บูมหล่อมากหรือว่าพี่บูมกล้ามใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับอะไรประมาณนี้นะก็สำหรับวันนี้ฝากไปรับชมคลิปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ใช่
ที่หลายๆคนน่าจะเห็นได้ข่าวแล้วครับ
แล้วน่าจะเป็นห่วงที่สุดละ
อ่าแล้วก็
แฟนคลับแม่งเป็นห่วงที่สุดละแฟนคลับแม่งห่วงสุดละ
<laughs> จะมีบ้านของเรา จริงนะครับหลายๆคนก็ทักเข้ามานะแฟนคลับหรือว่าคนรอบตัวนะครับทักเข้ามาก่อนเลยเชียเจมส์บูมมึงเป็นไงบ้างวะ
ไปยังนะบ้านไป
ไปยังเฮ้ยนี่ดูยังอยู่ ยังอยู่ทุกคนโอ้โหดูครับไม่เห็นมีรอยอะไรเลยเนี่ย
ยังเอียงเพิ่มไม่นะไม่ล้าวไม่อะไร
ไม่เอียงไม่เอียงเพิ่มนะไม่ร้าวด้วยนะครับเช็คละก็คือ วันนี้จะมาขิงนะก็คือถ้าหากไอ้ตึกที่ถล่มนะก็ใช้เงินไปเท่าไหร่สองพันกว่าล้านนะ
สองพันมั้งน่าจะ
มาซื้อบ้านพวกผมดีกว่านะฮะ <laughs> มาซื้อบ้านผมอยู่ดีกว่านะครับเออเปลี่ยนตึกบ้านผมเป็นสำนักงานไหม
มันไม่พังได้ไงก็ไม่รู้นะ
เออจริงนะเราก็นี่แหละครับก็พายูทูบเบอร์สองคนนี้นะฮะถ้าสมมติว่าแผ่นดินไหวปั๊บแม่งพวกเราแม่งสิ้นสิ้นชื่อนะ
อืม อืม
ก็จะกลายเป็นพาดหัวข่าวเลยยูทูบเบอร์ เอ่อสิบล้าน
เออ
sub รวมกัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไปแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง moment ละกันในในความรู้สึกในวันนั้นนะ
อืม
ก็คือหลายๆคนนะน้องๆแฟนคลับนี้มีทั่วประเทศนะฮะหลายๆคนก็ไม่ได้รู้สึกนะ
อืม
ว่าแบบไอ้แผ่นดินไหวมันเป็นยังไงวะเพราะว่ามันเริ่มมาจากแถวๆเชียงใหม่นะคนภาคเหนือ
ใช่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 
แล้วก็ภาคกลางเนี่ยจะโดนส่วนภาคคนภาคอีสานกับภาคใต้นี่ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยปะ
เออเห็นบอสชุมพรรู้สึกแต่เพื่อนกูอยู่ยะลาบอกไม่รู้สึก
อ่าก็พวกแบบภาคใต้กับขวาขวาหน่อยอุดรขอนแก่นอะไรไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะแต่ว่ากรุงเทพนี่คือแบบอย่างที่เห็นข่าวนะ
ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึก โดนโดนเลย
โดนเลยหนักๆก็วันนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายโมง
กูตัดคลิปอยู่เอาเอากูก่อน
เอา วันศุกร์ใช่ไหมมันเป็นวันศุกร์ปะ
เอ่อวันศุกร์
วันศุกร์อ่าวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด
วันศุกร์วันศุกร์อ่าวันศุกร์เพราะว่าวันวันวันหัดไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็น
อ่า
คือเหตุการณ์คือกูตัดคลิปอยู่
อ่ะฮะ
แต่แม่งมึงด้วยความที่กูดูสารคดีเยอะเว้ยกูเป็นคนที่ดูสารคดีอะไรพวกนี้เยอะอยู่แล้วไงเออและกูก็ไม่มีอาการผิดปกติบ้านหมุนเพราะกูตรวจเลือดตลอด
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่ะกูตรวจเลือดอะไรตลอดกูกำลังนั่งตัดอยู่แล้วเก้าอี้กูอ่ะมันขยับซ้ายขวาแบบเนี้ยกึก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 อย่างนี้เว้ย
คือตอน คือต้องบอกว่าทุกคนว่าบ้านผมเนี่ยกรุงเทพเนี่ยดินมันยวบอยู่ละ
อืม
เวลารถสักยี่สิบล้อแล้วกันรถพ่วงเนี่ยมันวิ่งอ่ะบ้านมันจะแบบดึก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 อ่ามันรู้สึกได้อยู่ละ
มันจะกึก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 อ่ากึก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 
แต่ว่า
อันเนี้ยมันมันผิดปกติมันผิดปกติเว้ย
อันเนี้ยไม่ใช่ละ
วิแรกกูคิดว่ารถพ่วงผ่าน
อ่ะ
แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะมันแบบกึกกึกกึกเก้าอี้มันไหลใช่เก้าอี้มันไม่หยุดนาทีเว้ยประมาณห้าวิมั้งห้าวิอ่ะที่กูรู้สึกอ่ะกูรีบวิ่งออกจากบ้านเลยเพราะกูรู้ว่าคือแผ่นดินไหว
มันไม่หยุดใช่ไหม แม่งไม่ตลกเลยเว้ยแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบผมไปถามคุณพ่อคุณแม่มานะคุณแม่ผมมาเป็นคนตากคนคนเหนือเลย
อืมอืม
คุณแม่ผมเคยเจอแค่หนึ่งรอบ
อืม
ทั้งชีวิตแล้วเบามากนะมันเป็นแค่แบบจากพม่าใช่ปะ
เบา เออเบา
แต่รอบนี้แม่งแบบคนทั้งประเทศไทยแม่งเดือดร้อน
ใช่ใช่
แล้วแล้วไอ้ที่สะเก็ดที่ที่โดนนี่คือสะเก็ดแผ่นดินไหวนะครับ
อืมมันไม่ใช่เมนไม่ใช่เมนมาอยู่บ้านเรา
อ่ามันไม่ใช่แบบญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่
กูถ้าเมนอยู่บ้านเรากูว่าอีกเรื่องไงเฮียกูว่าอีกเรื่อง
<laughs> ได้ขึ้นข่าว
กูว่าอีกเรื่องอะถ้าเมนอยู่บ้านเราอะ
เออจริง มันมันมันเริ่มที่ที่ไหนนะพม่าปะ
เออรอยรอยแยกรอยแยกที่พม่าแถวแถวจำไม่ได้วะชื่อเฮียอะไรวะลืมละ
อ่ะ กลางกลางใช่ไหมไอ้รอยแยกสกายสักอย่างปะ
อ่ารอยแยกสกาย
เออรอยแยกสกายนะฮะ
ใช่
มันเป็นเออเขาเรียกว่าแผ่นดินเราเนี่ยมันจะมีแบบรอยต่อรอยต่อแผ่นดินใช่ไหมแล้วเวลาที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันคืออ่าสมมติมือผมกับมือบูมมานี่ประมาณนี้
อ่า อ่า วันหนึ่งมันเคลื่อนอ่า
มันแบบชนกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อ่าวันหนึ่งมันเคลื่อนกันชนกันตั้มอย่างเงี้ย
อ่าแต่มันอาจจะแบบชนกันแค่สองเซนติเมตรแต่คุณผู้ชมอย่าลืมว่ามวลของสองเซนติเมตรมันใหญ่ขนาดทั้งแผ่นดินน่ะ
อ่า ใช่ใช่
มันแรงขนาดไหนนะครับ
แรงมาก
โอ้โหซึ่งวันนั้นก็รู้สึกว่าเห็นข่าวบอกว่า แปดจุดสอง ลิตรป่ะ
แปดจุดหนึ่งหรือแปดจุดสองไม่รู้ของเมนหลัก
ของของจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว
อ่าจุดศูนย์กลางเมนเมนมันเมนต่อไปแล้วก็อาฟเตอร์ช็อคดอกแรกมาเจ็ด
นะครับ โอ้โหเจ็ดเลยใช่ไหม
เจ็ดแล้วตอนนี้แม่งกี่ครั้งเป็นร้อยครั้งอะ
อ๋อใช่
<laughs> ปัจจุบัน
ปัจจุบันยังไม่หยุดเลยนะฮะยังไม่หยุด
มันยังคลายพลังงานตลอดเลย
โอ้โหแม่ง
แรงมาก
แล้วโมเมนต์วันนั้นผมจำไม่ดีเลย เอ่อของบูมเนี่ยตัดคลิปอยู่ใช่ไหมของผมก็ตัดคลิปอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่า
แต่มึงชั้นสองไง
moment ของผมอะคือบ้านผมอะคือต้องบอกว่าบ้านผมไม่มีระบบปัญญาอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ระบบเสาเข็มผมอะมันทรุดใช่ป่ะทุกคนรู้ว่าบ้านที่นี่แม่งบ้านเอียงเพราะนั้นผมเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่แบบบ้านมันแบบเวลารถสิบล้อยี่สิบล้อผ่านมาประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็หยุด อ่าแบบรถคันใหญ่ๆแต่ moment ของผมแม่งแบบ อืมเอ้ยมันมันมันเกินสิบกว่าวิแล้วไม่ไม่ใช่แล้วมันแรงขึ้นแล้วอย่างไอ้เหี้ยกูแม่งแบบผมแม่งจับแมวเลยหยิบคอกูไม่สนแล้วแมวจะเจ็บหรือไม่เจ็บผมหยิบแมวแล้วก็วิ่งจูดออกมาเลยแล้วตะโกนบอกแผ่นดินไหว ไอ้บูมวันนั้น moment บูมคือบูมวิ่งออกมาพร้อมกับผ้าเช็ดตัว
ว่าจะตัว
เออไม่มาเพราะว่า
กูว่าจะตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูแม่งใส่กางเกงในอยู่ไอ้เหี้ยแม่งกูหยิบหยิบผ้าเช็ดตัวม้วนมาเลย
โอ้ยแม่งออกมายืนอยู่ข้างหน้าบ้านอ่ะผมมายืนกันอยู่ตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ย
เออใช่ตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละ
แอน โอ้โหขนาดเรายืนอยู่มันอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่าแบบเวียนหัวเลยคุณผู้ชม
สั่นเลยพื้นพื้นยังสั่นเลยเว้ยพื้นยังสั่น
ขนาดแบบเออในคนในเมืองนี้อยู่ตึกสูงนะ โอ้กรวนออกมาจนแบบเออรถติดเลย
อืม
รถติดอัมพาตทั้งเมืองเลยครับซึ่งมันเป็น moment ที่แบบผมเชื่อว่า เห็นตอนแรกหลายๆคนก็โพสต์บอกว่าแบบเขาหน้ามืดหรือเปล่าเขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่านี่คือแผ่นดินไหวอ่ะ
ไม่รู้รู้ไม่รู้ใช่ใช่ใช่
เออกว่าจะรู้นี่คือแบบต้องมีแบบคนกรี๊ดคนอะไรกันแล้วนะครับของบูมนี่ลงมาเป็นยังไงต่อบ้างอ้วกไหม
กูกูไม่ว่ากูไม่รู้สึกอะไรแต่กูรู้เลยสัญชาตญาณแล้วว่ามันคือแผ่นดินไหวเว้ย
อ๋อ ใช่ไหมมันมัน
เออถึงกูจะรู้ว่ามันไม่เคยเกิดมาในชีวิตอะแต่ว่านี่คืออาการแผ่นดินไหวนี่คืออาการแผ่นดินไหวไอ้เหี้ยมึงก็กูเป็นคนชอบดูคลิปแผ่นดินไหวไงเออชอบนั่งดูคลิปชอบนั่งดูคลิปไปเรื่อยๆ
<laughs> อ่ะ ดูสารคดีบูมบูมเป็นคนดูสารคดี
เออคลิปแบบความวิบัติชิบหายของโลกอะเออมองเห็นอ๋อเหี้ยนี่แผ่นดินไหวกูเลยวิ่งออกมาแล้วกูตะโกนตะโกนไปอ้าลงมา
เอ่อตะโก <laughs> อ๋อแฟนมันอยู่ข้างบน
เออมันนั่งห้องน้ำอยู่
แฟนมันขี้
ลงมาแผ่นดินไหว
<laughs> แล้วแบบ moment คือแฟนบูมเดินลงมาแบบฮะ <laughs> อะไรเหรอไอ้บูมไม่ต้องรีบด่าเลยออกมา
อะไร ออกมาแผ่นดินไหว
<laughs> อยู่ทำเหี้ยเลยนะครับเพราะทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านผมแม่งไม่สมประกอบที่สุดแล้วในแบบในในประเทศไทยเนี่ยน่าจะไม่มีบ้านไหนเหมือนเลยครับเพราะฉะนั้น
ไม่มีแล้ว
เออการที่แบบมีตึกไหนนะสู้บ้านผมไม่ได้นี่คือตึกนั้นมึงควรพิจารณาแล้วนะ
เออแต่แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ <clears throat> มันมันขึ้นอยู่กับชนิดแผ่นดินไหวด้วย
อ่ะมันขึ้นอยู่กับชนิดใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้มีตัวอย่างทดลองมาให้ดูด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีพ็อปเรามีพ็อปทุกคน
มีพบมีพบวันนี้ทำดีอ่านี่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 
อ่ะ พ็อปก็คือ
อ่านี่มีพบอ่า
เราเอ่อเราจะใช้ไอ้หญ้านี่เหมือนแทนแผ่นดินนะฮะแผ่นดินคุณผู้ชม
อ่านี่คือนี่คือพื้น
อ่า
อ่าและนี่คือบ้าน
อ่าต้องบอกว่า
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
size size ของตึก
อ่าไซส์ของตึก
ไซส์อาคาร
อืม
นะครับเดี๋ยวรบกวนบูมพูดเสียงดังนิดนึงนะ
อ่าอ่า
ก็คือไซส์สุดจะเป็นเทียบกับ
ประมาณบ้านเรานี่แหละ
บ้านแล้วก็ตึกสักสองสามชั้นบ้านทั่วไป
อ่าบ้านบ้านบ้าน
อันนี้สักตึกประมาณสักหกชั้น
อาคารพาณิชย์
อ่าคอนโดอาคารแบบตึกทั่วไปคราวนี้เป็นตึกสูงละ
อ่า อันอันนี้แบบตึกสูงตึกใหญ่อ่าตึกใหญ่
ตึกสูง ทีเนี้ยคือหลายคนคิดถึงโครงสร้างนะนี่คือตึกมีปูนมีเหล็กใช่ไหม
ใช่
แล้วแผ่นดินไหวที่ประเทศเราเจอมันเป็นแค่สะเก็ด
อืม
สะเก็ดมันมาเป็น shock wave ใช่ไหม
อ่าเป็นช้าช้า
อ่าช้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 าๆนี่คุณผู้ชมเห็นไหมซึ่งคลื่นของแผ่นดินไหวเนี่ย
ช้า
คุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้าโยกช้าๆ
ช้าๆตึกสูงคอนโด
ตึกอะไรแรงสุด ตึกสูงครับทุกคนนะคอนโดที่เห็นว่าถล่มกันเนี่ยเห็นไหม
โดเนี่ยเออ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้รอบของเราเนี่ยตึกสูงเนี่ยจะแบบโงนเงนคุณผู้ชม้จะเห็นในคลิปใช่ไหม
โอ ใช่มันมีตึกอะไรสะพานขาด
อ่า
จากกันเลยนี่มีคนโดดอ่ะ
เออมีโอปป้าเห็นเป็นโอปป้าเขาโดดเออกระโดดไปหาลูกเมียเลยนะ
เออ กระโดด ดูลงเออ
แบบโอ้โหโหดมากเพราะฉะนั้นแบบคนที่เป็นบ้านในไอ้สองชั้นในแอคอยู่แอคเซียนอยู่แต่ตอนนี้คือคอนโดนี่แบบคนที่อยู่คอนโดตอนนี้คือผันโควะนี่เห็นไหม
อืม กลัว
อ่ะก็คือมันเป็น wave นะครับ แต่สิ่งก่อสร้างแต่ละอย่างเนี่ยก็คือตามความสูงเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบจากคลื่นที่ต่างกัน
ใช่
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้บูมสั่นแบบอ่าเป็น wave ใช่ไหมเหมือนเหมือนน้ำกระชอก
อ่านี่แบบ เวฟเป็นเวฟหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ตึกที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือคอนโดนะครับ
อ่าลองลงมา
รองลงมาคือไอ้ตึกขนาดกลางส่วนไอ้บ้านนี่ก็เฉยๆแต่ถ้าเป็นแผ่นดินไหวอีกแบบหนึ่ง
สันอ่าเฉยเฉย อ่านี่
แบบเร็ว เห็นไหมถ้าเป็นคลื่นเร็ว
นี่เป็นขึ้นเร็วแบบ
ตึกสูงเฉยๆครับ
เฉยเฉย
เฉยๆนี่เห็นไหมแต่ระดับกลางไอ้ระดับบ้านนี่คือ สั่นละ
แต่ถ้าแบบสั่นกึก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 
แต่แต่ถ้าแบบ
เร็วเลยแบบเนี้ย
อันนี้คือเร็วเห็นไหมเร็วก็คือถ้าเป็นแบบคลื่นทีมากไอ้เหี้ยบ้านผมเนี่ย <laughs> บ้านกูไป
บ้านนี่ไปเลยตุ้มตุ้มตุ้ม บ้านนี่ถล่มยับเลย
นะครับนี่คือความเอ่อการเรียนรู้นะเกี่ยวกับตัวคลื่นแผ่นดินไหวนะครับ
อืมอืม
แต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยในประเทศไทยมันคือคลื่น shock wave เขาเรียกว่า after shock
after shock
after shock คือคลื่นที่ไม่ได้มาจากจุดศูนย์กลางคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นแบบ ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้แล้วก็ได้แบบได้คุยกันแบบนี้แต่สมมุติว่าถ้าประเทศไทยอ่ะ
อ่ะสม
อยู่ในจุดศูนย์กลาง
อ่ะถ้าอยู่ในจุดศูนย์กลางเลยแบบจุดศูนย์กลางปุ้มปุ้มปุ้มอย่างเงี้ย
อ่าจะเป็นยังไงฮะ คือมันจะไม่ได้ใส่อย่างนี้คุณผู้ชมมันแนวนี้ด้วยนะ
ใช่ เนี่ยตุ้ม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 อย่างเงี้ยเพราะมันอยู่แบบจุดศูนย์กลางไง
อ่ะแม่ง
จุดศูนย์กลางระเบิดอ่ะ
กูไม่อยู่แล้ว
ยังอยู่เฮียอะไรผมเผลอตายแต่ข้างในนู้นเลย
ไอ้โบไปเห็นแต่เสื้อมัสตาร์ดเหลือ โบโบคงเหลือแต่
โอ้แต่ถ้าจุดศูนย์กลางแล้วแปดแปดลิตรที่ดูจริงๆอ่ะพื้นจะแยกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
พื้นจะแยกเป็นคลื่นเป็นคลื่น
เพราะว่าโลกเราเนี่ยเพิ่งเกิดเหตุการณ์หลักๆเลยมาที่อะไรนะ
ไอ้ตุตุรกีบอก
ตุรกีตุรกีที่ เอ่อเขาอยู่แผ่นตะวันออกกลางใช่ไหมคุณผู้ชมตะวันออกกลางไม่เคยมีแผ่นดินไหวมาก่อนใช่ไหม
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแต่ตายเยอะมาก
อ่าตายเยอะมากแต่ว่าแบบ
ตายเยอะมากอันนั้น
อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแรงแบบแล้วเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะ
อืม
กลายว่าโอ้โหคนเสียนี่เยอะเลยนะครับก็ก็พูดมันไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะ
ใช่
นะแล้วก็หลักๆเออหนักๆก็จะมาเป็นญี่ปุ่นไหมแล้วก็ของไทยนี่จะเป็นแบบสึนามิใช่ไหมที่โดน
แล้วก็มาหนัก สึนามิสึนามิสึนามิใหญ่
อ่าสึนามินี่ไทยไทยไม่รู้สึกนะฮะ
สึนามิใหญ่สุดแล้ว
แต่เป็นรอยเขาเรียกว่ารอยเลื่อนกลางมหาสมุทรปะ
มหาสมุทรเพราะมันอยู่ฝั่ง
มหาสมุทร อินโดหรืออะไรที่อย่าง
ไอ้มามหาสมุทรไอ้อันดามันอันดามัน
อินเดียปะอ่าอันดามันอันดามัน
อันดามันฝั่งอันดามันใช่เพราะว่าภาคใต้ฝั่งซ้ายโดนสุราษฎร์ไม่โดนสุราษฎร์อ่าวไทย
อ๋ออ๋อสุราษฎร์อ่าวไทย
อ่าวไทยไม่โดนแต่ฝั่งซ้ายโดนหมดเลย
นะครับก็ถ้าใครแบบได้ย้อนรอยไปดูเราว่าประเทศไทยก็ไม่เคยเจออันนี้คือรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยแล้วป่ะในในยุคในยุคยุคยุคคนที่แบบ
ใช่ ใช่
modern นะ modern
ใช่
นะครับเพราะว่าคุณแม่ผมเนี่ยเคยโดนแค่หนึ่งครั้ง
แต่เบา
แต่แต่เบาเบาแบบแค่รู้สึกอย่างเงี้ย
คนแก่อาจจะรู้สึกได้อ่าเบา
อ่า นะครับแต่ไอ้รอบนี้นี่คือแบบโอ้โหตึกสูงตึกสูงนี่
โอ้เห็นน่ะว่าสั่นน่ะ รู้ว่าว่าสั่นเลย
<laughs> แม่งทุกคนกลัวผมแม่ง
รู้ว่าสั่นน่ะ ตอนนี้มันแบบมายืนไม่ได้เลยนะบางคนยืนไม่ได้เลยนะ
จริง อ๋อแล้วแล้วนี้มีมีเรื่องนี้ด้วยก็คือ เราจะไม่พูดไปถึงลึกถึงแบบพวกตึกถล่มอะไรอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตึกมันมีตึกมีผู้เสียนะในเหตุการณ์ครั้งเนี้ย มันสอนให้แบบคนไทยแม่งตื่นตัวได้แล้วนะว่าถ้าบ้านไหนหรือว่าตึกไหนแม่งใช้โครงสร้างไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้เวลาเวลามีพวกภัยพิบัติมาจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมภัยพิบัติมาก็แบบค่อนข้างที่จะแม่งโหดเลยแล้วก็เออผมเห็นมีแบบเขาเรียกว่าคนซ่าๆในโลกออนไลน์แล้วกัน
เออ อืม
อ่าเราเห็นก็คือ บางคนโพสต์นะ
โอ้
บอกว่าแบบเออติดตลกโพสต์
ตลกติดตลก
หัวเราะเยาะ
อื
อ่าหัวเราะเยาะแล้วก็ประมาณว่าแบบไหนว่าบ้านกูไม่เห็นแบบไม่เห็นเจอเลย
ม อืม
อยากเจอสักครั้งหนึ่งนะอยากจะรู้สึกมันน่าจะสนุกดีเคยเห็นไหมเห็นเห็นใช่ไหม
อ่า อ่าแล้วมีผมหรือเปล่าที่ชอบว่าแผ่นชอบว่าแผ่นดินไหวเกิดมีผมหรือเปล่าที่ชอบประมาณนี้
เออชอบให้แบบ อ่าอยากจะเจอสักครั้งหนึ่งนู่นนี่นั่นนะครับ คือบอกตรงๆนะคนที่ดูคลิปเนี่ยแล้วบ้านน้องคนไหนแม่งโดนนะโดยเฉพาะบ้านน้องแฟนคลับภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ทางซ้ายๆหน่อยตะวันออก
อืม อืม
เอ่อทิศตะวันออกนะฮะก็เอ้ยไม่ใช่ทิศตะวันออกตะวันตกอ่าตะวันตกใครที่โดนนี่แม่งไม่ตลกนะ
ตะวันตกเหนือใต้ออกตกตกตก ไม่ตลก
ไม่มีใครตลกนะครับ
ไอสัตว์อยู่คอนโดสามสิบสี่สิบชั้นเห็นอย่างนั้นแม่งหวาดผวากลัวตายอะมันเออ
ปัจจุบันเออปัจจุบันนี่ยังเขายังไม่กล้าเข้าไปอยู่กันเลยนะ
กลัวตายนะ
โอ้โหบางตึกนี่แคร็กเลยนะ
โอ้โหถ่ายข้างในสภาพโคตรเหี้ยไอสัตว์กูนึกว่าโดน
<laughs>
missile มาไอ้เหี้ย
ถูก
สภาพไม่โคตรเหี้ย
โอ้บางตึกนี่แยกเลยนะแบบมีแยกเลยอย่างเงี้ยโอ้โห ก็นั่นแหละครับ
มัน ไม่ตลกไม่ใช่เรื่อง
ไม่ตลกนะไม่ตลก
ภัยพิบัติรอยต่อหนึ่งปะทะกันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์มันก็
อ่าแคร็ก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 
มันก็สั่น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 อะไรก็หมดนั้นหนึ่งนั่นนะเออมันมันก็มีผลทั้งโลกอ่ะ
อ่า อารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณผู้ชมคิดไม่ออกให้คิดถึงกระจกร้าวอ่ะ
อืม
กระจกมันร้าวไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะแล้วคิดว่าไอ้รอยอื่นมันจะแข็งแรงเหมือนเดิมไหม
อ่ะ กระจกลายแล้วเราเดินไปเหยียบมันก็แก๊ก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 ตลอดคือคือมันโอเคมันมันไม่สามารถทำนายล่วงหน้าเลยว่าไอ้เหี้ยมันจะเกิดขึ้นอ่ะ
แคร็กใช่ไหมครับ แต่แผ่นดินไหวเนี่ยไม่สามารถทำนายล่วงหน้าได้นะครับว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน
อ่า ทำนายได้เฉพาะ after shock
ก็คือต้องเกิดไปก่อน
อ่ะต้องเกิดก่อน
ต้องเกิดก่อน
พอเกิดปุ๊บอะรู้แล้วโอเค
ว่าต้องมีแน่นอน
นั่นแหละไอ้ตรงนั้นพอเกิดตุ่มปุ๊บอะมึงต้องเตือนเลยเว้ย
อ่า
ต้องเตือนเลยเหมือนแบบพวกญี่ปุ่นนะนะที่มีคลิปอยู่นะจะขึ้น earthquake earthquake ขึ้นมาเลย
อ่าเขาเขาจะแบบบอกว่าให้แบบรีบหลบหรือว่ารีบอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเป็นไซเรนเลย
ใช่รีบหลบ แจ้งเตือนรัฐบาลแม่งจะทะลุมือถือออกมาเลย
อ่า
<laughs> ไม่ว่าจะเฮียอะไรมันจะทะลุมือถือออกมาเลย
โอ้จริงแต่พูดถึงเรื่องนี้ปั๊บประเทศไทยนี่แม่งยังนะยังไม่มี
กูได้เอส เอ็ม เอส ตอนมันบ่ายโมงสั่นใช่ไหมกูได้ตีกูได้ตีสอง
ได้ประมาณทุ่มปะ อ๋อตีสอง
<laughs> ของกูมาตีสองเฮียโคตรเฮียเลย
เอาล่ะ ของกูของกูนี่เตือนเกม อาร์ วี เตือน
เออ
ผมผมมี อาร์ วี อยู่ในมือถือไว้คุณผู้ชมนะ อาร์ วี แม่งแข่งไม่ได้วันนั้นไงมันมีแข่งใช่ปะ
อืมอืม
แม่งเตือนมาในเกมเว้ยแอปเกมแม่งเด้งขึ้นมาเนี่ยกลับกลายว่าเอ้าแล้วของรัฐบาลบางคนแม่งซวยหน่อยแม่งได้
เออ
เอส เอฟ เอส ของเว็บพนันนะเห็นว่า
เออไม่เป็นไร
เออเว็บพนันแม่งเร็ว
เว็บพนันเป็นห่วงไง
เออไม่เป็นห่วง
เดี๋ยวลูกค้าตาย
เออผมก็เลยแบบอะไรวะเนี่ยนี่มันเป็นเป็นเรื่องอะไรที่แบบ
ช้า
ก็ก็ก็ต้องฝากรัฐบาลนะนะว่าจะได้แบบ ภัยพิบัติตั้งแต่ยุคสึนามิแล้วเห็นไหม
สึนามิครั้งแรกนั่นเป็นครั้งแรกเลย
เออ
ก็อย่างว่าแหละมันมันไม่เคยโดน
อืม
ไม่มีการป้องกันแต่สึนามิมันคือประสบการณ์แล้ว
ใช่
ว่าไอ้เหี้ยอย่าไว้วางใจนะอย่าไว้วางใจนะแผ่นดินไหวแต่ปัจจุบันก็มีแล้วนะแจ้งเตือนสึนามิ
อย่าอย่าไว้วางใจนะอืม อืมอ๋อสึนามิดีขึ้นเลยใช่ไหมดีขึ้นเลยอ่า
มีมีเห็นเขามีมีศูนย์แจ้งเตือนแล้วโอ้ยขึ้นรีบขึ้นหนีเลย
อ่า เออ make sense make sense นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคือพูดถึงผมยังขนลุกเลยเนี่ยจริงๆ
อืม
คือมันเป็น moment ที่น่ากลัวจริงๆอ่ะหลายๆคนถ้าแบบน้องๆคนไหนไม่ไม่โดนนะน้องโชคดีมากละ
ฉี
จริงๆนะพวกที่อยู่แบบอ่ะภาคภาคอีสานนี่จะไม่โดนภาคอีสานกับใต้มากๆจะไม่โดนน้องโชคดีแล้วครับอย่าอย่าไปโพสต์ท้าทายเลยว่าอยากจะโดนสักครั้งหนึ่งไอ้ที่ประเทศเราโดนเนี่ยถ้าน้องจำโมเดลได้นะ ไอ้ที่เราโดนนี่คือแบบสะเก็ดแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเลยนะทุกคน
สะเก็ดคลื่นเบาๆจากจากที่นู่นนะจากไกลๆมา
สะเก็ดแบบจากไกลๆแบบหลายๆร้อยกิโลแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างที่บอกไปถ้าเกิด main shock มันเกิดขึ้นที่เนี่ยโอ้อีกเรื่องอะหนังคนละม้วนเลย
อ่าไม่ไม่มีอย่างเงี้ย
คือคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าพวกกูรอดไปได้สมมติเรารอดออกมาได้วิ่งออกมาจากบ้านทันแล้วเป็น main shock ลงนะ
อ่า
ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องที่อยู่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเรื่องกูหลายเรื่องอะปวดหัว
แล้วไงต่ออ่า ถูกไหมแล้วแล้วแล้วเราจะทำไงต่อคนไม่มีเงินทำไง
อืม
ถูกไหมคนไม่มีเงิน ต้องเข้าไปอยู่บ้านพังๆงั้นเหรอถูกไหม แล้ว
ไม่คือไม่ใช่แค่บ้านบ้านพังด้วยนะสัญญาณมือถือโดนตัดไฟฟ้าโดนตัดขาดน้ำทุกอย่างตัดขาดหมด
อ๋อ
เออกระหนหมดของขึ้นแท็กซี่ชาร์จราคาเต็มพิกัดหมดภัยพิบัติมันคือภัยพิบัติไง
เออจริงอ่ะ นะครับ
เนี่ยพังยับเยินหมดทั้งถนนเลยพังหมดภายในหันไปไหนก็มีแต่ซากตึกไอ้เหี้ยทำไงอะ
อืม โอ้
<laughs> ทำไงอะ
จริง
ไอ้เหี้ยมีแต่มือถือเครื่องนึงไอ้เหี้ยทำไงสัญญาณไม่มีจะโอนเงินไงอะ
เงินก็ เออบางคนเงินก็ไม่มีด้วยทำไงวะ นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ จดจำเอาไว้
อืม
นะครับเป็นเป็นเป็นอะไรที่ถ้าสมมติมีภัยพิบัติจริงๆก็คง
หวัง
คงต้องยอมรับ
แต่ว่าหวังได้หวังว่าอย่าไปเกิด
ก็หวังว่าอย่าอย่าไปเกิดที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยนี่โชคดีมากแล้วนะนะครับเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วนะ
อย่าอย่าอย่าเกิดเลย ใช่
นะประเทศเจริญเจริญญี่ปุ่นนะ
โอ้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาอเมริกานี่แม่งครบทุกอย่างเลย <laughs> แม้กระทั่งแบบพายุ
อเมริกา อเมริกาแม่งโดนหมด
แม่ภูเขาไฟพายุเหี้ย ฟ้าผ่ายังแรง <laughs> ทุกคนนะไหนจะจระเข้เดินมากิน <laughs> เออประเทศไทย
แม่ง โอ้โหอเมริกานี่พายุมาไม่ตลกเลยแม่งมาหมุนกลางอากาศอย่างเงี้ย
เออไฟมีไฟป่าเห็นไหมล่าสุดไฟป่านะครับก็ประเทศไทยนี่ถือว่าคุณคุณโชคดีกับประเทศนี้มากๆแล้ว
เออไฟป่าไฟป่า โชคดีกับภัยพิบัติ
นะครับก็ถือว่านี่นะครับคนไทยนะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นประสบการณ์ในคลิปนี้แล้วกันนะเป็นคลิปยาวๆที่เป็น moment ที่ผมก็ไม่เคยเจอที่บูมวิ่งกระเจิงมาพร้อมผ้าขนหนูวันหนึ่ง
เออบ้านคุณหนูวันหนึ่งแม่งจะหลุดไม่หลุดแหลกนะไอ้เหี้ยกูเหน็บไม่เหน็บ
เออแม่ง จับ <laughs> บ้านบางคนบ้านร้าวแฟนคลับเชียงใหม่ส่งมาให้ดูโอ้ยบ้านร้าวตึกร้าวนะเชียงใหม่มันใกล้พม่าไงนะครับก็ขอให้รีบกลับมาโดยเร็วไว
เออ อืม
นะครับแล้วขอให้แผ่นดินไม่มีอะไรอีกนะครับนะก็สำหรับในคลิปนี้เป็นประสบการณ์นะครับได้มาขิงบ้านผมด้วยนะนี่บ้านขยะทุกคน
เออแม่งรอดยังไงหรือแม่งลงล็อกหรือแม่งลงล็อกก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออรอด เออเห็นเขาบอกว่าเขย่าจนบ้านกลับมาตรงแล้วจริงเปล่าผมไม่รู้ไง
กูพูดเล่นบอกว่าไอ้เหี้ยเขย่าครั้งนั้นอายุขัยแม่งหายไปอีกแปดปี บอกอยู่ได้แปดปีพรุ่งนี้ตายแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ถล่ม
เฮ้ยไม่ถล่มเว้ยยังอยู่หรือว่ามันกลับมาตรงจริงวะ
หรือแม่งวันนี้เลยไอ้เหี้ย
ฝากมานะครับก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะในคลิปนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่อ่ะนานๆทีมจะมีอะไรแบบนี้เกิดแล้วก็อย่าอย่าอย่าเกิดอีก
แล้วเราก็ไม่ต้องทำแล้วกูไม่อยากทำแล้ว
เออไม่อยากทำนะ ไม่อยากทำนะครับเป็นคลิปที่ ถ้าอีกดอกนึงก็คงไม่มานั่งยิ้มอยู่อย่างนี้หรอก นะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับนะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครฟังจนจบก็ฝากคอมเมนต์ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ประสบการณ์บ้านคุณผู้ชมโดนอะไรบ้างอ่ะน้องๆโดนอะไรกันบ้างใครมีอะไรมีอะไรโดนอะไรยังไงแล้วแบบเวียนหัวไหมอ้วกหรือเปล่าบางคนตอนนี้ยังแพนิคอยู่เลย
เออเออเออ อืม
เห็นไหมเราเห็นล่าสุดว่าวันนี้วันนี้ก็คนก็แห่อยู่ๆก็กรูวิ่งออกมาจากห้าง
เออเออเออ
อ่ะคนแบบมโนกันไปเองอ่ะคุณผู้ชม
มันหรือหรือมีก็ไม่รู้
อ่าเราไม่รู้นะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าไม่มีคลื่นมาแต่คนรู้สึกได้ก็เลยแบบกลายว่ากระเจิงกันออกมาอีกแล้วนะครับ
อืม กลัว
นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะอย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับนะฝากกดไลค์ด้วยจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เบรกกล้ามโชว์หนึ่งรอบบ้านแข็งแรงไอ้น้อง